เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวในงานของ Max Series ครับ ซึ่ง Yamaha เขาจัดขึ้นที่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวรถแต่งของสาย Max นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nmax หรือ Xmax นะครับ วันนี้มีทั้งรถแต่งแล้วก็ร้านแต่งรวมถึงอะไร accessory ต่างๆ มากมายเลยในงาน ซึ่งต้องบอกว่ามีราคาสำหรับชาว Max Series ด้วยในงานนี้ใครอยากได้อะไรลองไปหาเลือกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในงานว่าเขามีบรรยากาศความสนุกสนาน หรือว่ามีจำนวนรถเข้ามา ร่วมในงานนี้มากมาย และมีกิจกรรมอะไรบ้างในงานนี้ไปดูกันครับ โอ้สำหรับงานในงานนี้นะครับ ทาง dealer ของ Yamaha เองเขาก็เอา รถ New X Max นะครับ แล้วก็ N Max เนี่ย มาร่วมในรายการด้วยนะครับ ก็คือออกรถเพียง0 บาทแค่นั้นเองนะครับ โอ้โห ตอนมีทุกสีด้วยนะ ตอนนี้เท่าที่ผมดูอะตอนนี้คือถ้าใครอยากได้ New X Max ไปขี่สนุกสนุกนะครับ หรือจะต้องการรถ automatic ขนาด 150 cc อย่าง Nmax ก็ยังเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าขี่ทีเดียวนะครับ ผมก็ได้ลองสัมผัสมาทั้ง New X Max และก็ Nmax แล้วด้วย ซึ่งต้องบอกว่าก็ประทับใจทั้ง สมรรถนะของตัวรถทั้ง 2 รุ่น โดยเฉพาะ X Max นี่ มีของเล่นให้เราได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นตัวของ Garmin นำทางนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมาก แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงมาให้เราด้วย แล้วก็รวมถึงรับสายโทรเข้าโทรออกด้วยนะ นี่คือเป็นคุณสมบัติเล็ก ๆ น้อยๆที่ผมพอจะนึกออกในตอนนี้เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งในงานตอนนี้เขาก็ มาจองได้หรือมาออกรถได้เพียง0 บาทแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปดูด้านในนอกจากจะได้ดูรถใหม่ไปแล้วครับ ใน งานนี้นะครับเขาก็ยังมีรถเอามาให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสด้วยกับ New X Max เนี่ยครับ อย่างที่เห็นขับขี่กันอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะดิฉันแต่ละ
โอ้โห พลิ้วเหลือเกินพลิ้วจริง
ไม่อ้าปาก
โอ้ และนี่ก็พลิ้วครับพิตตี้มีพิตตี้มาในงานด้วยก็เป็นสีสันภายในงานนะครับ คือมาลองสัมผัสกับสมรรถนะของ New X Max กันได้นะครับ ว่ามันมีความคล่องตัวมากน้อยขนาดไหน ซึ่งสถานีในการขับขี่นั้นจะเห็นได้ว่ามีช่วงทางตรงและทางโค้งให้ลองถึง feeling ในการขับขี่นะครับ ว่าเวลาเข้าโค้งแล้วมันมีการควบคุมที่ง่าย รวมถึงการออกตัวในทางตรงนั้น มันก็สามารถที่จะออกตัวได้ทันทีในการใช้รอบเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ
ใครเป็นเจ้าของ
ไปกันยาวๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นร้าน accessory ต่างๆนะครับ ที่มาร่วมกันในงานนี้ก็จะเอา X Max นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวแรกหรือโฉมตัวแรกหรือโฉมตัวเก่าเนี่ยเอามาตกแต่งกันด้วย เอามาชมกันในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่ร้านของ RSV เองก็จะเป็นร้านอีก ร้านอีกแหล่งหนึ่งที่มีอะไหล่แต่งของตัว Xmax มากทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้พี่ลินเองก็เอาของมาร่วมโชว์ในงานด้วยพี่ลินครับ
ใช่ใช่
แม่มีถามนิดนึงพี่มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็จะเอาตัว swing arm ตัวใหม่มาเปิดตัวครับผม
นี่ อ๋อ ถ้าใครอยากได้นะครับ
ครับ
swing arm ตัวใหม่ตัวนี้
ครับ
ไปติดต่อนี่ได้ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่นี่เวอร์ชันแรกนี่เวอร์ชันสอง
อ๋อมีเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชัน2ด้วย
ใช่ใช่
ราคาต่างกันมากไหมพี่2ตัวนี้
ราคาเท่ากันครับผม
ราคาอุ้ยราคาเท่ากันด้วยเหรอราคาเท่ากันผม
แต่ว่าเป็น ก็มีให้เลือกแบบ สายแบบ หรูหรือแล้วก็สายแบบสายซิ่งหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
คืออยู่ที่ว่าใครชอบสไตล์แบบไหนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
นะครับนอกนั้นก็จะมีอย่างนี้อะไรอะพี่
ก็ อันนี้เป็นชุดโหลดครับชุดโหลดที่เป็นชุดที่ขายดีประจำร้าน
อ๋อชุดโหลด โอ้
ครับผมก็สำหรับ X Max N Max เรามีชุดโหลดโดยที่ไม่ต้องตัดแกน โดย ไม่เสียของ
คือเอาไปใส่แทนของเดิม
ใช่เขาจะโหลดมีโหลดนิ้วครึ่ง2 นิ้วอะไรเงี้ย
อ๋อนะครับ
ครับผมรับประกันความนุ่มหนึบครับผม
ใช้งานได้ยาวๆนะครับหมู
ครับครับ แล้วก็จะมีสินค้าใหม่อยู่สองสามอย่างก็เรื่องโช้คตัวใหม่นี่จะเป็นโช้คแบบมี
อันนี้
sub tank
ครับ
ปรับ rebound ได้
อันเนี้ย
ครับผมเดี๋ยวขอหนีบก่อน
เดี๋ยวถ้าผมมี เหน็บก่อนก็ได้พี่
ครับผม
เดี๋ยว
นี่ครับ
ขอ นี่
ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
มีปรับ rebound ได้จริงแต่ตอนนี้จะเห็นอยู่ตามรถประกวดเยอะละครับผมเพราะว่าผมออกมาสักพักแล้วเพราะว่า
ครับ อันเนี้ย
แต่ว่าตัวนี้ก็คือตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมันปรับ rebound
ปรับ rebound ได้
ครับผมมี sub tank
rebound คือการมันเด้งขึ้นนะครับ
ใช่ใช่การคืน
เด้งขึ้นของตัวโช้ค
ครับ ใช้งานได้จริง
มี rebound แล้วมีอะไรอีกครับพี่
ก็
แค่ rebound อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ใช่ก็ดีไซน์ใหม่
<laughs> นะครับ
ดูมันก็ ใช้มิเนียมก้อนใหญ่มากเป็นงาน 3D
ครับ อ๋อ
ใช่ครับไม่ใช่งานหล่องานฉีดใช้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็มากัดขึ้นรูป 3D
อ๋อ
ครับ นี่รับประกันความแข็งแรงแน่นอน
เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะไปลองโช้คของพี่ลิน
ครับครับ
มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า
ครับ
มันขี่แล้ว feeling มันเป็นยังไง
ได้ได้
อันนี้พอสะกิดราคาได้ไหมพี่
ถ้าตัวเริ่มต้นก็เริ่มต้นที่ 9,000 บาทตัวนี้ก็10,000
ครับ
กว่าบาทครับผม
อ๋อมันมีเวอร์ชั่นของมันอยู่
ใช่ก็มันจะมีเวอร์ชั่นแรก
มี step มันอยู่
เนี่ยจะเป็นแบบไม่มี sub tank
ครับ
ก็เป็นหัว CNC เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ก็มีทั้งให้เลือกทั้งปั๊มM4 แล้วก็ปั๊ม4 pot หัวฉีด
อ๋อ
เลือกปั๊มได้
อ๋อ อ๋อ
มันจะดีตรงที่ว่า ใส่ปั๊มโดยไม่ต้องใส่ขาปั๊มแล้วเวลาเบรกมันจะเสถียรกว่า
อ๋อ เอาละได้เรื่องอันนี้เอามาเป็นแค่เป็นน้ำจิ้มนะ
ใช่ใช่ใช่
เอามาแบบมาให้เพื่อนๆได้พอเห็น
ครับก็นี่แหละ
งานของ RSV แค่นั้นเอง
งานหลักๆวันนี้ก็เอาตัวหลักๆมาโชว์
เนาะ นะเอาครับเดี๋ยวเอาไว้ไปลองเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมไปลองพี่
ผม ได้ได้
ว่าโดยเฉพาะตัวโช้คชอบเหลือเกินอยากลองพี่
ได้ โอเคโอเคโอเคครับครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ลิงครับ เอาละครับก็ได้มาคุยกับพี่ลินพอหอมปากหอมคอนะครับก็อันนี้ก็จะมีสาวๆมาในงานอยู่นะครับผมครับ
อันนี้เป็นเจ้าของออกวันนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีอะไรต่างๆมากมายเลยอย่างตัวนี้ T-Max นะครับ T-Max ทางร้านเองเขาก็เอามาโชว์ด้วยเหมือนกันนะครับ
โอเคนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วยังไงทีมงานสัญญาณเลยนะ
และในโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากทีเดียวกับตัว Nmax แต่งนะครับซึ่งมีการตกแต่งในตามสไตล์ของเจ้าของรถเองนะครับ
ต้องขอขอบคุณ
นี่อย่างคันสีเหลืองนี่ก็ลงของไว้ไม่ธรรมดาเหมือนกันลงของไว้หนักเหมือนกันนะครับ
ดูแล
ไม่ว่าจะเป็นปั๊มอิตาลีนะครับตัวโช้ค
ที่ต้องบอกว่า
ตรงเออรินนะครับ Brembo 4 pot นะครับอันนี้บนวงล้อ
ที่ส่งพลัง
ผมได้ลองสัมภาษณ์ พี่เขาพอคร่าวๆนะครับว่าจะเป็น
วันนี้
วงล้อที่ซื้อต่อมาจากเพื่อนแต่ว่าได้ในราคาที่พิเศษจริงๆแล้วมาทำสีเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ
Max Series
เนี่ยครับก็เป็นรายละเอียดในการตกแต่งรถ
โอเค
ตัวเบาะสวยนะครับตัวเบาะสวยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับคันนี้ก็สวยนะสีเขียวทหารหรือเสียวขี้ม้าเนี่ยแล้วตัวยางเนี่ยใส่เป็นยางขอบขาวอย่างเงี้ย นะครับใส่เป็นยางขอบขาว โอ้สวยสวย
ขออนุญาตกลับ
นะครับ
รถก่อนนะคะพี่
งานคาร์บอนงานท่อนะครับ
ได้ไหมได้ไหม
ใส่โช้ค
เลยอีกสี่ค่ะ
เบาะก็สวยนะครับ
สองพี่มาแล้ว
รวมถึงมีใส่กันสะบัดไว้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับเป็นรถแต่งที่เอามาร่วม
ตกแต่งต่างๆวันนี้เรา
โชว์กันในงานนี้ครับ
แต่ละบูธผู้สนับสนุนที่หนาแน่นมากๆค่ะในงาน
โอ้คันสีขาวนี่ก็สวยนะ
20ผู้สนับสนุนของเรานะคะเดี๋ยวเราจะได้พาทุกท่านไปชมอย่างแน่นอน
ครับคันสีขาวใช้โทนขาว GP ด้านหลังก็
ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ
ด้านหน้าดีกว่า
อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ
เนี่ย ครับด้านหน้าก็จะมีชิลแล้วก็รวมถึงตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็มีการแบบเสริมออกมาเป็นปีกซึ่งมันจะทำให้ดู เหมือนเป็นรถสปอร์ตนะครับมันก็จะได้อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเบาะนี่ก็ทรงซิ่งหน่อยเบาะปาดบางนะครับ
เราจะมี
ก็เอามาแต่งโชว์กันหลาย NMAX เนี่ยที่จอดอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่ 6 คันนะครับตัวสีแดงนี่ก็สวยนะนี่สีแดงแบบสีแบบแดงฉ่ำมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ปั๊ม ใส่งาน
หนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ต้องบอกว่านอกจากเราจะได้มาเจอกันแล้วพูดคุยกันแล้วในโอกาสหน้า
Brembo เอาไว้นะครับ รวมถึงคาร์บอนรวมถึง shield นะครับที่คุมด้านหน้าเอาไว้ทั้งชุดเลยนะครับและ
ที่ขับขี่ไปบนท้องถนนหรือว่าเจอกันเนี่ยก็สามารถทักทายกันได้นะคะ
อีกคันนึงโอ้นี่ใส่หมุดนี่ครับ ใส่หมุดอันนี้ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่อย่าง
เพราะว่าครอบครัวยามาฮ่าเราเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
คันนี้ครับสีเทานี่ได้ลองคุยกับพี่แล้วก็จะเป็นงาน handmade ซะ
เหลือ กี่ท่านเอ่ยอีก3 ท่านสักครู่หนึ่งนะคะ
เกือบทั้งคันอีกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นงานล้อนะครับ
ในระหว่างรอระหว่างนี้น้ำดื่มด้านข้างติดต่อรับได้เลยนะคะเรามีบริการน้ำดื่มให้ฟรีจุดนี้ค่ะไม่ต้องจ่ายนะคะหลายท่านเดินเข้ามา
งานปั๊มนะครับที่ใส่สติกเกอร์เอาไว้แล้วก็ล้อเนี่ยทำสีเองด้วย นะครับ หลายๆจุดคันนี้พี่เขาทำสีทำงาน
ควักเงินทุกคนเลยไม่ต้องค่ะพี่นะคะ
handmade เองนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะนะครับ รวมถึงคันนี้ก็ได้มีการติดตัววัดรอบเอาไว้ให้เพื่อนๆไว้ให้ชมได้เห็นตอนเวลาขับขี่ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างคันนี้นะครับโช้คหลังก็เป็น
เรารอคุณได้
เอาไว้ใส่แบบทรงหล่อๆมากกว่านะครับ แล้วด้านข้างก็มีเจาะ พอเจาะให้อากาศเนี่ยสามารถ flow เข้าไปช่วยระบายความร้อนภายในใต้เบาะหรือภายในห้องเครื่องได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นในคันนี้คันนี้ก็เป็น
เยอะที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดด้วยนะ
NMAX อีกคันหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโช้คหน้านะครับ
ในคันนี้ กว่า 15คันนะคะทั้งในรุ่นของ X-Max เอ่ย
ที่ มีการเซ็ตโช้คใหม่
NMAX เอ่ยตระกูล Max
ก็คือโหลดโช้คให้เตี้ยลงประมาณนิ้วครึ่ง
ของเรานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังแล้วก็
นะครับแล้วก็มีการใส่วงล้อ
รวมไปจนถึง ผ่านการดูแลจากทาง
ใหม่ซึ่งเป็นวงล้อขนาด 14นิ้ว
รถจักรยานยนต์
ซึ่งปกติแล้ว
ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีแห่งนี้กับทาง
วงล้อของ NMAX เนี่ยจะอยู่ 13 นิ้วนะครับ
PN ชล บุรี
แต่คันนี้ก็เป็นงานแปลงมาจากคลิกนั่นเองนะครับ เป็นงานแปลงมา เป็นงานแปลงก็เลยต้องทำให้ต้องมีการแปลงดุมแล้วก็แปลงแกนล้อใหม่ทั้งหมดเลย
ได้ไหมคะ
นะครับ เช่นเดียวคันนี้ก็เป็นสีพิเศษที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะครับ หมู่ปั๊มเบรกนี่ สวยมากเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นของเดิมแต่ว่ามีการ milling ขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่า เจ้าของอยากได้อะไรที่เป็น handmade งานเฉพาะของตัวเองนะครับ โช้คหลังก็เป็นโช้ค YSX นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของ NMAX นะครับนอกจาก
แล้วก็ในช่วงนี้ขออนุญาตนะคะ
โซนของ NMAX แล้วเดี๋ยวเราไปดูในโซนของ
เรียนเชิญนะคะ
XMAX กันบ้าง ตรงนี้ก็เป็นโซนของ XMAX ล้วน
โอ้โหพี่ยิ่งใหญ่มากวันนี้นะคะ
นะครับวันนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมาบันทึกภาพความประทับใจนะครับ
ครับไม่ว่าจะเป็น XMAX เวอร์ชั่นแรกหรือว่าจะเป็นเวอร์ชั่น 2 ตอนนี้
แล้วก็ความยิ่งใหญ่ในการส่งมอบตรงนี้ครับน้องจูครับ
มารวมตัวกันอยู่ในงานนี้แล้วแล้วก็สไตล์การตกแต่งนั้นก็
ค่ะพี่คะ
เป็น
เยอะที่สุด
ใหญ่ที่สุด
แสดงออกถึงความเป็นตัว
และ
ค่ะ
ตนของตัวเองมากกันเลยทีเดียวครับดัง
ก็มากที่สุดในการส่งมอบครั้งเดียวสำหรับ PN เจริญยนต์กับ Yamaha X-Max ทั้งหมด
XMAX คันนี้นะครับ จาก Volume
15 คันค่ะพี่
15 คัน
โอ
สุด
นะครับ
้
ยอดนะคะ
จาก Volume ครับ
มีของเลยไม่ต้องรอครับ
คันนี้แต่งมาโหดมาก
มองกล้องกลางนี่ครับที่สื่อมวลชนนี่ครับ
แต่งมาจัดมากครับ มีตัวดัก
นี่ครับ
ท่าได้ไหมพี่เอาท่านี้ได้ไหมคะ
ลมนะครับถ้าเป็นใน MotoGP ตัวนี้จะดักลมเพื่อช่วยระบายความร้อนของตัวปั๊มด้วย
ขอกดไลค์หน่อยครับกดไลค์นิ้วโป้งหน่อยครับนิ้วโป้ง
แต่อันนี้เอาไว้เพื่อความสวยงาม
เวลาเข้าโรงรับจำนำค่ะพี่ท่านี้ค่ะพี่
นะครับ
Number one ครับอย่าลืมครับ
มาดูกัน
Yamaha number one ครับนิ้วชี้ครับพี่นิ้วชี้
เรื่อยๆนะ ครับ
เหมือนเวลาเราชี้นิ้วบอกสามีค่ะพี่
แต่ละคันนี่แต่งมาโหดๆโอ้โหเสียงดังไปหน่อยครับ
ครับผม
แต่ขออนุญาตนะ
โอเค
และอีกหนึ่งคันที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาดู
เป็นภาพ
ซี
ก็คือเป็นรถ
วิดีโอ
วิดีโอนะครับพี่ครับใครที่มีป้ายช่วย
ของ Volume อีกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ตัวสีจะเป็นสีเดิมใส่ลายคาร์บอนหน่อย
โอเคอีกสักรอบไหมคะวิดีโอ
แต่ว่า
เอาเลยฮะเมื่อกี้เป็นการพี่คะเมื่อกี้ซ้อม
สิ่งที่พิเศษ นี่เลยครับ
ค่ะพี่นะ
อันนี้มุมลึกครับจากข้างในครับแล้วซูม
จาน
เอาเลยค่ะยิ้มไว้ค่ะพี่
ออกมาครับแล้วตากล้องของ
นะครับตัว
ยิ้มไว้
เรา
จานนี่เป็นจาน
จะวิ่งสะดุด
ตัวจานดิสเป็นจานคาร์บอนเลยซึ่งตัวนี้นะครับ
เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะ
ให้คุณทุกท่านนะครับ
จะใ
โอเคขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ช้ในรถของรถแข่งของ MotoGP เป็นหลักนะครับแต่ว่า
ขอบพระคุณกันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าของเราทุกท่านด้วยนะคะที่เป็นเจ้าของ
volume ก็จับเอามาใส่ในตัว X-Max จนได้ครับ
X-Max และ Nmax อย่างเป็นทางการแล้วก็ผู้บริหารนะคะจากทางเพียรเจริญยนต์แล้วก็รวมไปจนถึงผู้บริหารจากทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะว่า
ทีมงานช่วยดูไฟที่เต็นท์ให้หน่อยครับพอไฟเต็นท์ดับแล้วลำโพงมันดับไปด้วยครับขอด่วนเลยครับไฟที่เต็นท์ ฝั่งขวามือนะครับถ้าหันหน้าเข้าเวทีนะครับถ้าหันจากเวทีออกมาอยู่ซ้ายมือนะครับ
อันนี้ผมก็ให้ดูรถไปโดยรวมๆก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่า
เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตประกาศตามหาเจ้าของรถที่นำมาประกวด
สู้เสียงเขาไม่ไหวนะครับ ครับ ครับ
หมายเลข number ที่
โอ้
07 ค่ะหมายเลข number ที่ 07 หมายเลข number 14 หมายเลข number 15 หมายเลข number
โห X-Max มาเยอะทีเดียวครับ
21 นะคะ
ขอบคุณครับ เซอร์ไพรส์มาก
ค้างไว้นะคะ
โอ้โหสวยงามครับ และนี่คือ
และนี่คือการ
ภาพแห่ง
เอาละครับนั่นก็เป็นกิจกรรมของ Max Series ครับที่จัดขึ้นที่อ่างศิลานะครับก็ได้เห็นผลการประกวดรถแต่งทั้งสองรุ่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแต่ละคันต้องบอกว่าสวยและโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่ก็เอามาให้ชมบรรยากาศทั้งหมดนะครับก็วันนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามกันจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ